สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมปลายทางสระบุรีครับผม พลายขวัญชัยกับ พี่ช้างวีโก้นะครับผม โอ้ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยนะครับผมอาจจะสั่นๆนะครับผม สระแก้วสวัสดีหนึ่งท่านครับผม วันนี้พาน้องๆไปงานอยู่สระแก้วนะครับผมสระแก้วนะครับผมอรัญญประเทศนะครับผม มาน้องขวัญชัยนะครับผมมาครับ พี่พรายวีโก้นะครับผมหนุ่มหล่อนะครับผม วันเอ้ย ตอนนี้ก็เกือบจะถึงนางรองแล้วนะครับผมเกือบจะถึงนางรองแล้วนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมพูดคุยทักทายได้นะครับ วัน เสียงอาจจะขาดขาดให้หายนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับผม เกือบจะ ถึงไอ อำเภอเสิงสางแล้วนะครับผม ใกล้แล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับผมเสียงจะไม่ค่อยดีนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีแม่ๆนะครับ ขนาดขึ้นรถยังโยกนะครับผมน้องขวัญชัยนะครับผม พี่ช้างเบโก้นี้นิ่งมากนะครับผม อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับผม กำลังพอดีพอดีนะครับผม สวัสดีสองท่านครับผม สวัสดีทั้งสองท่านครับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม สายโยกของเรานะครับผมโยกตลอดเลยนะครับผม ควานไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับผมเพราะว่าไม่มีนะครับผม <laughs>
เอออย่าอย่า อย่าลาบตัวโน้
สวัสดีครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณแม่พิลวันนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ครับขอบคุณมากๆครับผม ปลายทางสระบุรีนะครับผม ไอ้สระแก้วนะครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ประมาณบ่ายๆนะครับผมน่าจะถึงนะครับผม คาดเดาไว้นะครับผม พรุ่งนี้เฮนะครับผมตอนเช้านะครับผม เราก็ต้องไปรอนะครับผมวันนี้นะครับ สวัสดีพังวันเย็นครับผมเดินทางปลอดภัยครับผมขอบคุณครับผม ตอนนี้ก็ ที่นางรองนะครับผมนางรอง ใกล้แล้วนะครับผมเกือบจะถึงแล้วนะครับผม ประมาณกี่กิโล ก็ประมาณอีก ร้อยกว่าโลนะครับคุณแม่อีกประมาณร้อยกว่าโลนะครับผม อันนี้ออกจากบ้านเรามาก็ประมาณร้อยกว่าแล้วนะครับผม ออกจาก หมู่บ้านเราก็ประมาณร้อยกว่าโลแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับยังเหลืออีกประมาณ ร้อยกว่าโลอีกนะครับผม แม่อังงาไปด้วยเปล่า แม่อังงาอยู่บ้านนะครับผม แม่ควานอยู่บ้านนะครับผมดูนาซาอยู่บ้านนะครับผมพอควานมาคนเดียวนะครับ ควานเอ้ย ช่วยลงห้อยอ่ะ
อ่าโก้
พอควานมาคนเดียวเด้อครับเด้อมากับคุณพ่อนะครับผม แล้วก็ พี่ช้างวีโก้นะครับผมนี่นะครับผมเอ๊ะสวัสดีนะเนื้อ
ดีครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม งานแรกของเรานะครับผมที่มาไกลขนาดนี้นะครับ <laughs> ครั้งแรกด้วยนะครับผมที่ ขึ้นรถมาด้วยกันนะครับผมกับพี่ช้างวีโก้นะ กันนะเว้ย รอบนี้
อ๋อฮะฮะ อ๋อ เฮ้ย ก็เซ็งกี่กลมมันเนาะ ซาจูไอ้นี่เซ็งกี่กลม เออ ดิ่งเข้าถือ
รอบไปจีน สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม พาน้องๆไปแห่งานนะครับผมจังหวัด สระแก้วนะครับผมสระแก้วนะครับผมตอนนี้ถึงนางรองแล้วนะครับผม ขวัญชัยโยกตลอดนะครับผม ใกล้แล้วนะครับผมใกล้จะถึงแล้วนะครับผม พี่วีโก้นี้นิ่งมากนะครับผม ขวัญใจนี่โยกตลอดเลยนะครับ
เออ
มีเชือกอื่นไปเริ่มด้วยไหมคะ ไม่มีนะครับผมมีแค่สองเชือกนะครับผม เพราะว่าทางเจ้าภาพเขาจ้างแค่สองเชือกนะครับคุณแม่ครับผม ก็ ก็จะแห่พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผมแห่พรุ่งนี้ตอนเช้าแต่เราต้องไปรอนะครับผมให้น้องๆได้พักผ่อนสักหนึ่งคืนนะครับผม แล้วก็ตอนเช้าก็แห่นะครับผม แห่เช้านะครับผมประมาณ เก้าโมงสิบโมงนะครับผมแห่เสร็จก็กลับเลยนะครับผม ดูหนูน้อยสายโยกของเรานะครับผมโยกตลอดนะครับผม ดูพี่วีโก้นะครับผมนิ่งมากเลยนะครับผมนิ่งมากนะครับผม ก็ให้งานเข้าเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณแม่นะครับผมขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ครับผม งานแรกนะครับผมเป็นงานแรกที่มาไกลขนาดนี้นะครับผม ปกติพ่อควานก็ไม่เคยพามาแห่ไกลใกล้ใกล้ๆแบบนี้นะครับผม ปกติก็แห่แค่งานแถวบ้านนะครับผม งานนี้เป็นงานแรกนะครับผม แล้วก็ ขึ้นมาด้วยกันนะครับผม เป็นครั้งแรกด้วยนะครับผมแต่ว่าก็โอเคนะครับผม ปลอดภัยนะครับผมทุกอย่างนะครับผมก็เข้ากันได้นะครับผม แต่พี่วิโก้จะตัวใหญ่กว่านะครับผมเพราะว่าก็อายุ เยอะกว่านะครับผมอายุสิบเก้าปีนะครับผมย่างยี่สิบแล้วนะครับผมน้องขวัญใจก็แค่ สิบ สิบเอ็ดปีนะครับผม สายโยกครับผมใช่ครับผมสายโยกจริงๆนะครับผม พี่ช้างพี่โก้นี่นิ่งมากนะครับผม นิ่งจริงๆนะครับผม แต่น้องขวัญชัยนี่โอ้โยกตลอดนะครับผมตั้งแต่มาเลยนะครับผม เราก็มีอาหารนะครับผมขึ้นมาให้ด้วยนะครับผมอ้อยนะครับผมเป็นอ้อยนะครับแต่น้องทานหมดแล้วนะครับผม แต่ก็ทางเจ้าภาพก็ ว่าจัดเตรียมอาหารไว้ให้แล้วนะครับผม จากนี้ไปก็ไม่ค่อยไกลนะครับผมแยกจากขวัญนะครับผม เลย อรัญญประเทศไป ไม่ค่อยไกลนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกันมาเล่นกับเล่นเรื่องบอก
ฝากทุกๆท่านนะครับเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สายโยกจริงๆนะครับคุณแม่ <laughs> โยกตลอดเลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมอาจจะ สั่นๆนิดๆนะครับผมเพราะว่าพ่อควานก็ไม่ได้ ไม่มีขากล้องนะครับผมกันสั่นมานะครับผม <laughs> เดี๋ยวพ่อควานขออนุญาตนะครับผมปิดทำการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวใกล้ๆจะถึงก่อนนะครับผมเดี๋ยวพ่อควานก็จะไลฟ์ ให้แม่ๆเข้ามารับชมอีกรอบนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ